วันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมทานทิพย์ ศูนย์หนึ่ง ชั้น สี่ อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการติดตามเร่งรัดความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน และการใช้จ่ายงบประมาณแนวทางการบริหารงบประมาณ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้จ่ายงบประมาณ และผลการดำเนินงาน และแผนการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีดรทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน ฝ่ายบำรุงรักษาเป็นประธานในการนี้นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เรื่องการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งเป็นไปตามแผนที่วางไว้สำหรับคุณภาพน้ำในแม่น้ำแม่กลองและแม่น้ำท่าจีนบริเวณคลองจินดาอยู่ในเกณฑ์ควบคุม การเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูฝน เรื่องการตรวจสอบอาคารชลประทาน หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่ง มีสภาพพร้อมใช้งานทุกแห่ง การกำจัดวัชพืชของงบพรบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของกำลังคนจะแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคม และเครื่องจักรกลเพิ่มเติม ห้าสิบเอ็ด สาย โดยสำนักเครื่องจักรกลปัจจุบันดำเนินการไปแล้วร้อยละเก้าสิบสาม ทั้งนี้การเตรียมความพร้อมในช่วงฤดูฝนสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้กำหนดพื้นที่กำหนดคน เครื่องจักรเครื่องมือ รถบรรทุกน้ำและเครื่องสูบน้ำเรียบร้อยแล้ว ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะทำงานจัดนิทรรศการงานวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทาน ครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้งที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมกรมชลประทานชั้น สาม อาคารอำนวยการ กรมชลประทานสามเสนกรุงเทพ โดยมีนายเกียรติพงษ์เพชรศรีเลขานุการกรมกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ได้มีการติดตามความก้าวหน้าการจัดนิทรรศการเสมือนจริง Virtual Exhibition หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี ในด้านต่างๆ รวมถึงกำหนดแผนการดำเนินงานและงบประมาณในการดำเนินงาน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา กรมชลประทานจัดกิจกรรมปิดจ็อบส่งน้ำฤดูแล้ง พร้อมเดินหน้ารับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากห้องประชุมทันทิพย์ ศูนย์หนึ่ง ชั้น สี่ อาคาร เก้าสิบเก้า ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน และนายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทานกล่าวต้อนรับ ทั้งนี้ในที่ประชุมได้มีการสรุปผลการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกำหนดแนวทางการบริหารจัดการน้ำฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดจนเตรียมความพร้อมรับมือ และเตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนที่อาจได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้ ดรทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทาน ได้เน้นย้ำให้โครงการชลประทานในพื้นที่ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำ รวมทั้งการแจ้งเตือนต่างๆ ไปยังประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมหรือน้ำล้นตลิ่ง เพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุด หากหน่วยงานหรือประชาชนต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้าน หรือโทรสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ ชลประทานบริการประชาชนได้ตลอดเวลา จากนั้นนายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ร่วมกับสำนักเครื่องจักรกล โดยนายปันพจน์สุธรรมพันธ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่ หก ร่วมกิจกรรมปิดจ็อบส่งน้ำฤดูแล้งพร้อมเดินหน้ารับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติการช่วยเหลือและบรรเทาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เขื่อนแม่กลองตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี โดยภายในกิจกรรมได้มีการตัดริบบิ้นเปิดพิธีปล่อยคาราวานเครื่องจักรเครื่องมือเพื่อเตรียมพร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนได้อย่างทันท่วงที